สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะมาแต่งหน้าเพื่อ ควบคุมความมัน แต่งหน้าให้ติดทนทานทั้งวัน ซึ่งวิธีการนี้ที่เราจะทำกันในคลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่หน้ามันมากๆ แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย ทุกวันนี้ซึ่งอากาศร้อนมาก แต่งหน้าไปไหนหน้าก็แบบว่าหลุดไหลเยิ้มย้อยเลยนะก็เป็นคราบไม่สวยงามเนาะซึ่งเราก็จะมีวิธีการแต่งหน้าให้หน้าของเรานั้นคุมมันสุดๆ แล้วก็ติดทนสุดๆ ซึ่งวิธีการแต่งหน้านั้นเป็นยังไงดูกันเลย สำหรับสิ่งแรกเลยที่เราจะใช้ในการแต่งหน้าเพื่อควบคุมความมันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คือตัวนี้เลย Benefit the Porefessional นี่เป็น Primer ซึ่งเราก็จะใช้ในปริมาณที่ไม่มาก ใช้ในปริมาณที่นิดเดียว ก็วอร์มเขานิดนึง เราทาเราก็จะทานิดเดียวไม่ทาเยอะ เจ้า primer ตัวนี้เนี่ยคือคุณสมบัติคือเขาจะช่วยในการอำพรางรูขุมขนใครที่แบบว่ารูขุมขนกว้างๆเห็นได้ชัดอย่างหน้าเราเนี่ยคือจะช่วยได้ดีมากๆแล้วก็จะช่วยคุมมันได้ดีมากๆเช่นกันแต่ว่าเราจะไม่ใช้ในปริมาณที่เยอะเนาะใช้แบบนิดเดียวพอคือแค่ให้มันเหมือนกับเคลือบอยู่บนผิวเราแค่นั้นพอแล้วก็มีวิธีการใช้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเป็นหลุมสิวที่เป็นหลุมที่แบบว่าสมมติหน้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมปื๊ดแล้วก็หลุมมาตุ้ม มันหน้าอย่างเงี้ยคือเราต้องการการเติมเต็มของไอ้เจ้าหลุมตรงเนี้ย ที่มันขาดหายไปคือเจ้าตัวเนี้ยจะสามารถใช้เป็น เหมือนกับเป็นผิวหนังของเราที่มันหายไปอ่ะ มาเติมเต็มได้ก็ทาตัวเนี้ยไปก่อนตรงบริเวณหลุมตรงนั้นน่ะพอทาไปปุ๊บ เราก็เกลี่ยให้มันเนียนแล้วผิวเรามันจะดูเนียน แต่เราต้องปล่อยระยะเวลาของมันให้มันเซ็ตตัวสักนาที2นาทีก่อนแล้วเราค่อยลงรองพื้นหรือว่าลงสิ่งอื่นๆต่อไป เลิศมาก แต่ข้อควรระวังของการใช้เจ้า primer ตัวนี้นะคือต้องล้างหน้าแบบว่าให้สะอาดจริงๆสะอาดแบบสะอาดมากๆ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 เลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะอุดตันแล้วก็สิวอุดตันสิวอักเสบก็อาจจะขึ้นได้ พอทาเสร็จแล้วความมันของหน้าก็จะแบบว่าหายไปในประมาณนึงแต่ว่าก็ยังเหลือความมันอยู่แต่ผิวเราอ่ะมันจะแบบลื่นๆแต่ว่าก็ไม่ลื่นมากนะแต่มันจะลื่นๆขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็ ทำให้รองพื้นหรือว่าสิ่งที่เราจะทาต่อไปเนี่ยมันเกลี่ยง่ายขึ้นด้วย เมื่อเราลง primer เสร็จแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะใช้นี่คือตัวนี้เลย เป็น base สุดดังที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่ามันคุมมันเทพมากนั่นคือ Base Kiss เนาะเราจะมาทาตัวนี้กันเลยเนาะซึ่งก่อนอื่นจะบอกว่าตัวนี้ วิธีการทาเนี่ยคือเราจะใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆแล้วก็จะทาเฉพาะบริเวณที่หน้าเรามีความมันเยอะๆเท่านั้นคือจะไม่ทาทางหน้าเพราะว่าถ้าเราทาทางหน้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรามันแมทเกินไปหน้ามันแห้งเกินไปแล้วพอเราเกลี่ยรองพื้นต่อไปเนี่ยมันจะไม่สวยมันจะเป็นคราบได้เราก็จะใช้ในปริมาณที่น้อยๆเท่านั้น ทาเลย เบสก็จะเป็นสีเนื้อแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ กับบริเวณที่เรามันหน้ามันมากๆ อย่างของเราเราจะมันตรงบริเวณจมูกกับแก้มมาก ส่วนหน้าผากกับคางเนี่ยจะไม่ค่อยมัน เราก็จะทาแค่เฉพาะบริเวณนี้ จะเว้นบริเวณหน้าผากกับคางไว้ ก็ใช้นิดเดียว ใช้วิธีการกด อันนี้เราจะไม่ลากนะ คือเราจะไม่ลากเหมือนกับเจ้าตัวไพรเมอร์ก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วก็จมูก เบสตัวนี้จะไม่มีสี จะเป็นสีเนื้อแต่พอทาไปแล้วมันจะไม่มีสี ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับทุกคน ไม่ว่าใครจะเฉดผิวสีไหนใช้ได้ทุกคน แต่ว่าเดิมจะใช้เยอะ <laughs> ใช้เยอะหน้าอาจจะวินาศได้ ไม่โอเคเลย ทีนี้หน้าเราก็ได้เพิ่มการคุมความมันไปอีกระดับหนึ่ง 2 ตัวแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาลุยกับรองพื้นเลยเนาะ ซึ่งรองพื้นที่เราใช้ ก็เป็นตัวนี้เลย ชาแนล perfection lumiere รองพื้นสุดโปรดของเรา เฮ้ <laughs> ซึ่งถ้าใครไม่มีตัวนี้หรือว่าแบบเฮ้ยราคามันโหดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เลมอนฝาดำแทนก็ได้ คือการคุมมันเนี่ยเลิศพอๆกันเลย ใช้ทดแทนกันได้เนาะ คือเหมือนเดิมรองพื้นเราก็จะใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะมาก อันนี้บีบออกมาไม่ถึงปั๊มนึงเลยนะ ประมาณครึ่งปั๊มเอง เสร็จแล้วก็ทาเลย ซึ่งเวลาทาคือเราจะทาแบบทีละน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วคือบริเวณไหนเนี่ยที่อยากจะเพิ่มการปกปิดเป็นพิเศษค่อยเพิ่มเอาทีหลัง ใช้วิธีการกด คือ การแต่งครั้งนี้คือเราจะไม่ลากเลย เราจะกดอย่างเดียว เพราะว่าถ้าลากเนี่ยบางทีแบบ พวกไพรเมอร์ที่เราทามาก่อนหรือเบสที่เราทามาก่อนเนี่ย มันอาจจะแบบถูกการถูไง แล้วพอมันถูกการถูปุ๊บ มันอาจจะหลุดออกมาเป็นคราบๆได้นึกภาพออกใช่ไหมอย่างเงี้ย คือมันจะแบบดูไม่โอเคมากๆ เราก็เลยกดอย่างเดียว กดบางๆบางๆทีละน้อยๆพอมันไม่พอ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเอา คือถ้าทาทีละหนาๆไปเลยอ่ะ คือมันอาจจะเป็นคราบได้ไง เพราะว่าทุกอย่างที่เราใช้สำหรับการแต่งหน้าครั้งเนี้ย คือทุกอย่างมันแมทหมดเลย มันเนื้อมันแมทแล้วมันจะแห้ง แล้วมันก็จะแบบว่า ทำให้เกิดการเป็นคราบง่ายกว่าการแต่งหน้า โดยใช้ผลิตภัณฑ์ปกติทั่วๆไปที่ มีเนื้อดิววี่หรือว่าเนื้อฉ่ำๆหรือว่าเนื้อแบบปกติที่มันไม่ใช่เนื้อแมทอะคือเนื้อพวกนั้นเวลาทาเนี่ยตอนเกลี่ยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นคราบ แต่มันจะไปเป็นคราบตอนเวลาหน้าเราเยิ้มแต่ว่าพวกรองพื้นเนื้อแมทหรือว่าผลิตภัณฑ์เนื้อแมทเนี่ยเวลาเกลี่ยเนี่ยมันจะเป็นคราบง่าย แต่ว่าเวลาหน้ามันหน้าเยิ้มอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นคราบ คือมันจะกลับกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่เป็นคนที่ผิว ลอกๆคือก่อนแต่งหน้าเนี่ยส่องหน้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองหน้าลอกเงี้ย คืออาจจะแบบไปมาร์กหน้าก่อนมาแต่งก็ได้หรือว่าคือถ้าหน้าลอกอยู่แล้วไม่แนะนำให้แต่งแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นขุยๆแล้วมันจะเป็นคราบแล้วมันจะไม่สวยมากๆหรือว่าคนที่บอกว่าใช้AHA BHA หรือว่ากรดเรติน A หรือว่าอื่นๆที่ทำให้หน้ามันลอกได้เงี้ย คืออย่าใช้นะอย่าแต่งนะคือถ้าแต่งคุณก็ไปทำไงก็ได้ให้หน้ามันไม่เป็นขุยแล้วค่อยมาแต่งโอเคป่ะ แล้วถ้าสมมติว่าใครแต่งแล้วเกิดมันเป็นขุย มันเป็นคราบขึ้นมาเรามีวิธีแก้คือเราจะใช้ตัวเนี้ย เป็นไข่ เอาไปชุบน้ำบีบหมาดๆเลยแล้วก็เอาเจ้าไข่เนี่ยมากดเฉพาะตรงบริเวณที่เป็นขุย เป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยคือเวลากดไปแล้วเนี่ยคือมันจะทำให้ดีขึ้น จะช่วยแก้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปลบหน้าแล้วมาแต่งใหม่ลองดูนะอันนี้เราซื้อมาที่ eveandboy ราคาอันละ89 บาทเอง ถูกและดีเหลือค่ามาก คือเราจะใช้รองพื้นตัวนี้ใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปเลยเพราะมันสามารถปกปิดริ้วรอยได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอย่างเช่นรอยใต้ตาหรือว่ารอยสิวเงี้ยคือหน้าเราตอนนี้เราไม่ได้มีสิวใหญ่ๆไงเราก็จะใช้รองพื้นตัวนี้ปกปิดแทนไปเลยอย่างตัวนี้ไม่ได้ปิดใต้ตาก็ กดเฉพาะใต้ตาไปเลย หรือว่าใครที่แบบใต้ตาดำมาก ใช้รองพื้นอย่างเดียว คือมันปกปิดเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คอนซีลเลอร์ได้ใช้ corrector แล้วคอนซีลเลอร์ต่อก็ได้แล้วก็อย่างบริเวณตรงเนี้ยเรามีรอยอยู่ตรงเนี้ย รอยสิวแดงๆที่มันยังไม่หายไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะเราจะใช้รองพื้นตัวเนี้ยแทนคอนซีลเลอร์แล้วก็ปิดทับไปอีกทีหนึ่งให้รอยมันหายไป ก็จะกดอย่างเดียวเลย จะไม่ลากเพราะว่าลากเดี๋ยวมันจะเละได้ โอเค ตอนนี้เราก็ลงรองพื้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวขอย้อนกลับมาที่เจ้าตัวเบสคิสนี้ก่อนเนาะ คืออย่างที่บอกไว้ว่าตอนแรกนะว่าอย่าทาเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเกลี่ยรองพื้นต่อมายากและเกลี่ยยังไงก็เป็นขุย แต่ถ้าใครใช้แล้วใช้น้อยๆแล้วไง แต่ว่ายังไงยังไงมันก็ทำให้รองพื้นที่เราทาต่อมาเป็นขุย คือมีวิธีการแก้2วิธีนั่นคือ 1 ไม่ต้องใช้มัน ทา primer เสร็จแล้วทารองพื้นต่อเลย หรือถ้าใครที่หน้ามันมากๆ แล้วแบบ primer ตัวเดียวกับรองพื้น คือรู้สึกว่ามันยังคุมความมันได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ คือต้องการที่จะใช้ตัวเนี้ย วิธีการใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือเอา2ตัวเนี้ยมาผสมกัน อาจจะผสมกันในปริมาณอย่างเช่นตัวนี้สัก 3ตัวนี้สัก1อะไรอย่างเงี้ย1ใน3ก็น่าจะพอแล้ว หรือว่าจะเป็นสัก1ใน4ก็พอ คือตัวนี้ไม่อยากแนะนำให้ทาเยอะเนาะ ก็มาผสมกันแล้วเราก็มาทาหน้าเราพร้อมกันทีเดียวเลย ก็จะช่วยลดการหน้าเป็นขุยหน้าเป็นคราบได้ดีขึ้นมาก เสร็จแล้วเราก็จะมาทาแป้งฝุ่นเพื่อเซตรองพื้นที่เราทาไปเมื่อสักครู่นี้กันเลยเนาะ แป้งฝุ่นที่เราจะใช้สำหรับคลิปนี้นั่นคือตัวนี้เลย Laura Mercier เชื่อว่าเป็นแป้งฝุ่นที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ปกติเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะบอกกันว่าคือโดยปกติแล้วนะ ก่อนที่เราจะทาแป้ง หลังจากที่เราทารองพื้นเนี่ย คือเราจะใช้กระดาษทิชชู่ซับเอาความมันของรองพื้นออกมาก่อน แล้วเราค่อยทาแป้ง เพราะว่า รองพื้นบางตัวเนี่ยมันมีความมันของมัน เวลาเราทาแป้งไปปุ๊บ ถ้าเราไม่ซับความมันก่อนบางทีมันอาจจะเป็นคราบได้ แต่สำหรับ คลิปนี้ที่เราแต่งหน้ามาทั้งหมด เมื่อตั้งแต่ primer base รองพื้นเนี่ย คือมันเนื้อ matte แล้วคุมความมันหมดเลย คือตอนนี้หน้าเราก็จะบอกว่า matte มากๆ ไม่มีความมันสักนิดหลงเหลืออยู่บนใบหน้าเลย เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องซับหน้าก่อนทาแป้ง แล้วก็ทาแป้งไปได้เลย แต่แป้งคือเราก็จะไม่ทาในปริมาณที่เยอะเนาะ ทาแบบว่าแค่ให้มันเกาะผิวแค่นั้นพอ เดี๋ยวเราจะมาทาแป้ง อัดแข็งผสมรองพื้นอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เราจะทาเยอะกว่าเจ้าแป้งฝุ่น อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งลืมบอกไป คือก่อนที่จะแต่งหน้านะ ก่อนที่เราจะทา primer ทา base ทารองพื้นไปทั้งหมดเนี่ย คือ ระวังเรื่องของ skincare ด้วย skincare กับกันแดด คืออย่าทา skincare หรือกันแดดที่ เนื้อหนักเกินไป อย่างเช่นที่แบบเนื้อครีมข้นๆหนักๆ ทาแล้วก็หน้ามัน หรือทาครีมกันแดดที่แบบว่าหน้ามันมากๆ อย่างเช่น ครีมกันแดดของนีเวีย พอทาแล้วหน้าก็เยิ้ม หน้าก็ย้อยเนาะ โอ้โห เหมือนแบบ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ คือถ้าทา skincare แล้วหน้ามันขนาดนั้น แล้วคุณมาแต่งหน้าเพื่อป้องกันความมัน คือแบบทา skincare มันเยิ้มย้อยขนาดนั้น แต่ว่าจะมาหวังผลจาก cosmetic ให้ควบคุมความมัน คือมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ไง คือก็เลือก skincare ที่ไม่ทำให้หน้ามัน ก่อนที่เราจะมาแต่งหน้ากันด้วย โอเค แป้งหมดเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาหาทาแป้งแข็งผสมรองพื้นก็ตัวนี้เลย ที่ถือส่องกระจกอยู่เนี่ย Laura Mercier เช่นเคย เป็นแป้งของลอร่า ตัวนี้เราจะบอกว่าเรามีวิธีการใช้แป้งตัวนี้ให้มันเปลืองน้อยสุด คือคนที่เคยใช้แป้งตัวนี้ คือทุกคนจะบ่นว่าเอ้ยมันเป็นแป้งที่ใช้แล้วมันเปลืองมากๆ มันหมดเร็วมากๆ ซึ่งวิธีการที่เราใช้นะ เราใช้กับแปรงนะ คือเราจะไม่ขูด จะไม่จิ้ม คือถ้าเราทำแบบนี้แป้งมันจะหมดเร็วมาก คือผงแป้งมันจะหลุดง่ายมาก วิธีการใช้เราก็จะใช้ด้านข้างของแปรงเนี่ย กด กดเบาๆโดยเฉพาะด้านข้าง ค่อยๆกด แล้วผงแป้งเนี่ยมันจะไม่หลุดออกติดมาเยอะ แล้วมันจะไม่มีแป้งส่วนเกินที่แบบว่ามันไม่ติดแปรงแต่มันฟุ้งกระจายออกไปอ่ะมันจะหลุดออกไปใช่ไหมมันจะเปลือง ถ้าเราทำอย่างเงี้ย แป้งมันจะไม่เปลือง แล้วเราก็ พอทิ้งนิดนึงไม่ให้แป้งมันหนาเกินไป แล้วก็ค่อยๆกดไปที่หน้า วิธีการนี้ก็จะทำให้แป้งของเรานั้น มีอายุการใช้งานได้นานขึ้น แล้วนี่ก็คือหน้าที่แต่งเสร็จแล้ว ตอนนี้คือหน้าแบบว่าแมท มากๆ คือตั้งแต่ต่อจากนี้ไปคิดว่าอาจจะ ซับมันตลอดทั้งวันแค่สักครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้แบบคุมมันสุดๆ แล้วก็แมทสุดๆเลยเนาะสำหรับคุณผู้หญิงที่มาดูแล้วก็ เอาไปทำตามเนาะก็เต็มที่เลย แล้วคุณก็อาจจะแบบไปแต่งตาแต่งอะไรกันต่อไปหลังจากนั้นเนาะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำนั่นก็คือระวังเรื่องของการใช้ครีมบลัช คือเป็นไปได้ไม่แนะนำให้ใช้ครีมบลัชแนะนำให้ใช้บลัชแบบว่าที่เป็นฝุ่นจะดีกว่า เพราะว่าบางครั้งในครีมบลัชมันจะมีความมันในตัวของเนื้อครีมของมัน เดี๋ยวเวลาเรามาทาหน้าเราเนี่ย มันอาจจะทำให้พวกแป้งหรือรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดการเป็นคราบแล้วไม่สวยงามได้ เราแนะนำให้ใช้ครีมบลัชที่เป็นเนื้อฝุ่นดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วจะบ๊ายบาย